เฮ้ย ทำอะไร กัดทำไม นอนไม่ใช่เหรอเนี่ยฮะ ที่นอนไม่ใช่เหรอกัดทำไมเนี่ย แล้วมึงจะอะไรนอนเนี่ยจะอะไรนอน กัดทำไมเนี่ย ฮะ กัดทำไม กัดทำไม กัดทำไมผ้าเนี่ยกัดทำไม กัดทำไมผ้าน่ะกัดทำไม โอ๊ย กัดทำไมผ้าเนี่ย ไม่นอนแล้วไง ที่นอนเนี่ยไม่นอนแล้วแล้วไงเนี่ยกัดเนี่ยฮะเนี่ย กัดทำไมตรงไหนกัดมือไหนกัดยกมือมามือไหนกัด อ้าว มือไหนกัดแล้ว
เถียงเถียง
เถียงเหรอเขาทำผิดก็ต้องลงโทษไม่ใช่เหรอ ฮะ
เถียงอีก
อ้าวแล้วกัดทำไมผ้าเนี่ยกัดทำไม ไม่ต้องมาเถียงเลยผ้าเอามาให้นอนเนี่ยซื้อมาให้นอนเนี่ย ไม่ได้ซื้อมาให้กัดยังจะกัดเอก เอาไปไหนจะเอาไปไหนมือไหนกัด ห่วงไง อ๋อ ห่วงเหรอห่วงแล้วก็อย่ากัดสิห่วงน่ะไม่ต้องมาอ้อน ไม่ต้องมาอ้อนเลยนะ ไม่ต้องมาอ้อนเลยเนี่ยตีตีตีไม่ต้องยกขา กัดทำไมก็ไม่รู้ผ้าน่ะ อ้าวไม่ต้องมาแย่งไม้ อ้าย ฮะเราไม่นอนแล้วไงกัดเนี่ย จะเอายังไง อ๋อตบเหรอ อ่ะอยู่นอกบ้านไหม อยู่วัดไหม ไม่อยู่ก็อย่ากัด จะกินไหมข้าวอ่ะ ฮะ มองอะไร บอกไม่ได้กัดเหรอก็กัดเนี่ยเห็นเนี่ยว่ากัดเนี่ย มือไหนมือนี้ใช่ไหมขาไหนตีไหมตีไหม เด้อ